โอเคครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาติวสอบปลายภาคนะครับของเทอม2วิทยาศาสตร์ม.2 นะครับ มาดูว่าเรื่องที่จะติวมีอะไรบ้าง มี1โมเมนต์ มี สนามเเม่เหล็กนะครับ มีระยะทางการกระจัดความเร็วอัตราเร็ว แล้วก็งานและกำลังนะครับ 5 เรื่องหลักๆด้วยกัน อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปพวกเหล่านี้ก็เคยมีพอลงบ้างแล้วนะครับโมเมนต์นะครับ เรามาดูโมเมนต์ความหมายของมันคืออะไรนะครับ ความหมายของโมเมนต์ก็คือเป็นผลคูณของแรงนะครับ กับระยะตั้งฉากจากแรงจนถึงจุดหมุน เดี๋ยวเขียนก่อนนิดนึง ผลคูณ นะ ผลคูณของแรง กับระยะ นะครับ ระยะคือระยะตรงไหนก็คือระยะตั้งแต่ ตรงที่ออกแรงนะครับ จนถึงจุดหมุนเลย จนถึงจุดหมุน คือมันให้แรงมาเท่าไหร่ มันให้ระยะถึงจุดหมุนมาเท่าไหร่นะครับ ก็จับคูณกันเลย ก็จะได้โมเมนต์นะครับ หน่วยของโมเมนต์ก็คือมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับ โอเคนะ นิวตัน แล้วก็คูณกับเมตร เวลาเขียนก็เขียนแบบนี้ครับ นิวตันเมตร โอเค ประมาณนี้ ทีนี้สมดุลของโมเมนต์หมายความว่าไงนะครับ สมดุลของโมเมนต์ก็คือ โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะครับ มันมีค่าเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา เอาเขียนง่ายๆแบบนี้ก็คือ m ตามนะ เท่ากับ m ทวน โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทีนี้มันก็จะมี ลักษณะของโมเมนต์ก็คือถ้ามันเป็นศูนย์เนี่ย มันเป็นศูนย์หมายความว่าเราออกแรงตรงที่จุดหมุนพอดี นะครับ เราออกแรงตรงจุดหมุนพอดีเลยถ้าออกแรงตรงจุดหมุนพอดีนะครับโมเมนต์จะเท่ากับศูนย์นะอันนี้เป็น อันนี้ต้องจำเลยนะออกแรงที่จุดหมุนนะครับ โมเมนต์เท่ากับเท่าไหร่ โมเมนต์จะเท่ากับศูนย์พอดีเลย นะ อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโมเมนต์ที่เราควรจำก็คือ อันดับของคาน นะครับที่มาดูว่าคานมันมีอยู่3อันดับ เวลาเขา จะจัดอันดับของคานเขาจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์นะครับก็คือเขาจะดูที่ ตำแหน่งของจุดหมุนเป็นหลัก ตำแหน่งของจุดหมุนนะครับ เกณฑ์ในการแบ่งว่าคานมันมี3อันดับนี่เขาดูตำแหน่งของ จุดหมุนนะครับโอ้โห ต้องซื้ออ่านยากนิดนึงนะครับทีนี้มาดูคานอันดับที่1เนี่ยรูปที่เรากำลังเห็นเนี่ยคือคานอันดับที่1ทั้งหมดเลยเนี่ยที่วงๆอยู่เนี่ย คานอันดับที่1คานอันดับที่1คือจุดหมุนมันอยู่ระหว่างแรงต้านกับแรงพยายาม เอาดูค้อนตรงนี้เดี๋ยวใช้สีแดงนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าแรงพยายามที่กำลังวงสีแดงนะครับ ตรงนี้คือแรงต้านเนี่ย แถวเนี้ย แถวนี้แรงต้าน นี่ตรงสีแดงๆนะครับ จุดหมุนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ จุดหมุนมันจะอยู่ระหว่างแรงต้านกับแรงพยายามอันนี้อาจจะยังไม่ชัดมากเท่าไหร่ไอ้ดูเนี่ยดูก้อนหินตรงนี้ดีกว่าเรามีไม้อยู่ตรงนี้นะมีไม้อยู่ตรงนี้จุดหมุนอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงที่เอาอะไรมารองเนี่ยตรงนี้ อาจจะเป็นก้อนหินหรือเป็นท่อนไม้ก็ได้นะครับอันนี้คือจุดหมุน จุดหมุนเขียนก่อน จุดหมุน อันนี้คือตรงนี้คือแรงพยายามตรงนี้ตรงแรงพยายามที่เราออกแรง นะครับ ตรงนี้คือแรงต้าน นี่แบบนี้เรียกคานอันดับที่1อย่างเช่นกรรไกรนะครับนึกไม่ออกคิดถึงกรรไกรไว้ก่อนจุดหมุนอยู่ตรงกลาง ตรงนี้แรงต้านเนี่ยตรงปลายกรรไกรเนี่ย ตรงรูสองรูนี้คือตรงที่เราออกแรงพยายาม นอกจากกรรไกรก็จะมีพวก อะไรนะ คีมตัดลวดอะไรพวกนี้นะครับกรรไกรตัดหญ้าหรือ กรรไกรตัดกิ่งอะไรพวกนี้นะประมาณนี้แล้วกัน ที่มาดูคานอันดับที่2คานอันดับที่2ก็คือ แรงต้านจะอยู่ตรงกลางนะครับจุดหมุนเนี่ยอยู่ท้ายเลยนี่นะ เนี่ยจุดหมุนอยู่ริมเลยอันเนี้ย แรงต้านอยู่ตรงกลาง อันนี้คานอันดับที่2นะครับจำเอา เนี่ยถ้าเรานึกไม่ออกอันนี้จะคล้ายๆเครื่องทำบัฟเฟิลอันนี้ก็จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องตัดกระดาษนะครับ นะจุดหมุนจะอยู่ขอบเลยอันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยจุดหมุนอยู่ขอบเลยนะครับเนี่ยอยู่แบบริมสุดเลย แรงต้านอยู่ระหว่างจุดหมุนกับแรงพยายามอันนี้เป็นคานอันดับที่2นะครับมันมีคลิปหนึ่งนะที่พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับถ้ามีเวลาก็ไปย้อนดูอีกทีหนึ่งนี่จะไปเร็วหน่อย คานอันดับที่3นะครับ อันดับที่3เนี่ยแรงพยายามอยู่ตรงกลางเนี่ยนี่คือแรงพยายาม จุดหมุนเนี่ยอยู่ปลายเลยนะครับจุดหมุนนะอันนี้คือแรงต้านอยู่ตรงนี้ ต่างกันนะ ครีมคีบน้ำแข็งอันนี้นะ นี่ แรงพยายามอยู่ตรงกลาง แรงพยายาม อยู่กลาง นี่โอเคนะครับ เดี๋ยวลองสรุปอีกนิดนึง คาน อันดับหนึ่งเอาสรุปตรงนี้นะคานอันดับ ที่1จุดหมุนอยู่กลางอ่ะ เอาลองย่อๆนะจุดหมุนกลางจุดหมุนอยู่กลาง เราดูที่ตรงกลางก่อนเลยนะ คานอันดับ2แรงต้านอยู่ตรงกลางครับ แรงต้าน อยู่กลาง อ่ะอันดับ2ตัวหนังสืออ่านยากนิดนึงต่อไปคานอันดับ3คานอันดับ3นะครับ คานอันดับ3คือแรงพยายาม อยู่กลาง อ่ะโอเคประมาณนี้ นี่คือสรุปให้อีกรอบหนึ่งที่มาดูสูตรคำนวณ มันก็มีไม่เยอะนะ อ่ะสูตรคำนวณคือ m เท่ากับอะไรนะ F คูณ L F คือแรง L คือระยะจากแนวแรงจนถึงจุดหมุน M คือโมเมนต์นะครับมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่ง โอเค อันนี้คือเรื่องโมเมนต์โดยประมาณนะครับโดยประมาณต่อไปจะเป็นสนามแม่เหล็ก มาดูสนามแม่เหล็กนะครับ ในเรื่องของสนามแม่เหล็กอันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า สนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือ ใช่ไหม คือแม่เหล็กมันจะมีขั้วเหนือกับขั้วใต้ใช่ไหมขั้วเหนือคือตัว N เนี่ยสีแดงๆเนี่ย สนามแม่เหล็กมันจะพุ่งออกจากขั้วเหนือเนี่ยแบบนี้พุ่งออกจากขั้วเหนือ แล้วพุ่งเข้าหาขั้วไหนครับพุ่งเข้าหาขั้วใต้อันเนี้ยต้องได้ สนามแม่เหล็กพุ่งออกจากขั้วเหนือ แล้วก็พุ่งเข้าหาขั้วใต้ โอเคไหมอ่ะทีนี้มาดู อันนี้เขาเรียกว่า สนามแม่เหล็กโลกดูนะครับอันนี้คือโลกของเราเนี่ยที่กลมๆเนี่ย ทีนี้โลกของเรามันจะเปรียบเสมือนกับมีแท่งแม่เหล็ก ขนาดใหญ่เลยนะครับวางตั้งแต่ขั้วเหนือจนถึงขั้วใต้ ดูดีๆอันนี้ตรงนี้คือขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกเหนือนี่นะตรงนี้นะเขียนไว้ก่อนขั้วโลกเหนือ อ่ะ ตรงนี้ก็คือขั้วโลกใต้ สังเกตไหมครับว่าขั้วโลกเหนือจะมีขั้วแม่เหล็กใต้ ขั้วโลกเหนือจะมีขั้วแม่เหล็กใต้ ส่วนขั้วโลกใต้จะมีขั้วแม่เหล็กเหนือ มันคำมันจะใกล้ๆกันนะฟังอะไรจะงงๆนิดนึง ขั้วโลกเหนือจะมีขั้วแม่เหล็กใต้ครับนี่ ส่วนขั้วแม่เหล็ก ส่วนขั้วโลกใต้จะมีขั้วแม่เหล็กเหนือ เห็นไหมครับพูดหลายๆรอบเดี๋ยวจะงงเอา ทีนี้เหตุผลนี้มันจึงทำให้เข็มทิศ มันคือแม่เหล็กนี่แหละเนี่ยเข็มทิศอ่ะ เข็มทิศมันจะหันไปทางขั้วโลกเหนือเสมอ เข็มทิศมันจะหันขั้วเหนือเข็มทิศมันจะมีอย่างนี้เนาะ นี่ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้คือเข็มทิศนะ มันจะหันขั้วเหนือไปทางขั้วโลกเหนือเสมอ ทำไมมันหันไปขั้วโลกเหนือเสมอเพราะว่าที่ขั้วโลกเหนือจะมีขั้วแม่เหล็กใต้ไง สิ่งที่กำลังจะพูดก็คือ ถ้าขั้วแม่เหล็กมันต่างกันมันจะดูดกันครับ เนี่ย อันนี้ขั้วเหนือใช่ไหมอันนี้ขั้วใต้เนี่ยมันจะดูดกัน เดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปมาดูนี้ โอเคอันนี้อธิบายว่ามันจะพุ่งออกจากขั้วเหนือนะ พุ่งจากขั้วเหนือแล้วก็พุ่งเข้าหาขั้วอะไรครับพุ่งเข้าหาขั้วใต้อันนี้เคลียร์ละ ต่อไป ดูว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาแท่งแม่เหล็กมาวางเนี่ย ถ้าเราหันขั้วเหมือนกันใส่กันแบบนี้มันจะผลักนะ มันจะผลักกัน แต่ถ้าเราหันขั้วเหนือกับขั้วใต้เข้าหากันแบบนี้มันจะดูดกัน นี่มันจะดูด เข็มทิศมันมีขั้วเหนือกับขั้วใต้ใช่ไหม มันจะหัน ขั้วเหนือเนี่ยไปทางขั้วโลกเหนือเพราะว่าขั้วโลกเหนือมีขั้วแม่เหล็กใต้ไง มันจะดูดกันครับมันจะดูดกัน นะโอเคประมาณนี้ ทีนี้เรื่องต่อไประยะทางกับการกระจัดโอ้โหอันนี้เรื่องนี้ง่าย ระยะทางคือระยะทั้งหมดเลยนะครับเคลื่อนที่แบบไหนจับบวกกันให้หมด ส่วนการกระจัดคือทางลัดอันนี้พูดย่อๆมีคลิปสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับลองหาเวลาไปดูทีนี้จะสรุปย่อๆคือ ระยะทางคือระยะตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยไปตามแบบไหนก็เป็นระยะนี้ทั้งหมดเลย สมมติว่าเราเดินมาตามเส้นทางสีน้ำเงินนี้นะครับเดินมานี่เลยจนถึงตำแหน่ง B ทั้งหมดมัน5กิโลเมตรโอ้โหเดินไกลมาก5กิโลเมตรแต่นี้การกระจัดคือระยะจากจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นนะ จุดเริ่มต้นคือจุด A ไปจุดสุดท้ายตามแนวเส้นตรงต้องเป็นเส้นตรงเราก็ลากไปเลยครับจาก A ไป B ปื๊ดนี่ฮะ อันนี้คือการกระจัด การกระจัดคือเท่าไหร่ไม่รู้ สมมุติว่ามัน3กิโล นี่ เราจะพูดในลักษณะว่าการกระจัดอาจจะเป็นทางลัด นะเป็นทางลัด เห็นไหมครับ3กิโลอันนี้เป็น ระยะทาง โอเคนะการกระจัดกับระยะทางมันมีหน่วยเหมือนกันนะครับ มันต่างกันตรงไหน ก็คือระยะทางจะเป็นปริมาณสเกลาร์ นี่สเกลาร์ การกระจัดจะเป็นปริมาณ เวกเตอร์ นะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ ทีนี้มาดูต่อ ถ้าเราเรียนเรื่อง ระยะทางกับการกระจัดเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะเข้าสู่เรื่องอัตราเร็วและความเร็วนะซึ่งอัตราเร็วมันคือ ระยะทาง หารด้วยเลยครับหารด้วยเวลา ระยะทางหารด้วยเวลาเราหาระยะทางได้เท่าไหร่เราก็หารเวลาเลยครับ หน่วยของอัตราเร็วเป็นเมตรต่อวินาที ส่วนความเร็วคือการกระจัด นะครับส่วนด้วยอะไร เวลา หน่วยเดียวกันเมตรต่อวินาทีเหมือนกัน เราหาการกระจัดได้เท่าไหร่เราก็เอามาส่วนเวลาก็จะได้ความเร็วออกมา ทีนี้มีอันนึงที่สำคัญนะครับ ที่อยากให้รู้คือ ถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายมันอยู่จุดเดียวกันเนี่ย จุดเริ่มต้นนะ จุดเริ่มต้น กับจุดสุดท้ายนะจุดสุดท้าย มันอยู่จุดเดียวกันนะครับการกระจัดจะมีค่าเท่ากับ0เลยนะ การกระจัดจะเท่ากับ0โอเคถ้าการกระจัดเท่ากับ0ความเร็วมันก็จะเท่ากับ0ตามไปด้วยนะโอเคนะครับ ที่มาต่อด้วยเรื่องงานครับ งานในทางฟิสิกส์คืออะไรงานคือแรงที่กระทำต่อวัตถุและทำให้วัตถุมันเกิดการเคลื่อนที่ ฉะนั้น มาดูนะครับสูตรคือ W เท่ากับ F คูณกับ S F คือแรง F คือแรงนะครับ S คือระยะทาง นี่หน่วยของงานมีหน่วยเป็นจูลจำไว้มีหน่วยเป็นจูล โอเคนะครับทีนี้งานเนี่ยเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างง่ายแต่จะมีข้อที่ให้เราต้องพิจารณาก็คือ งานในทางฟิสิกส์เนี่ยมันก็จะมีกรณีเกิดงานกับไม่เกิดงานนะครับเกิดงานกับไม่เกิดงาน ถ้าเกิดว่า เราออกแรงนะครับเราออกแรงเนี่ยอันนี้คือทิศของแรงเนาะออกแรงถือยกขึ้นแบบนี้ แล้วก็เดินตามพื้นราบแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะทำมุมต่อกัน90องศาเนี่ยทำมุมต่อกัน90องศาถ้าเป็นแบบนี้ไม่เกิดงาน หลักการมีหลักการให้จำก็คือ ถ้ามีคำว่าถือนะ มีคำว่าแบกมีคำว่า หิ้วถือแบกหิ้วยกอะไรเงี้ย แล้วเดินตามพื้นราบครับ เดินตาม พื้นราบ นี่ เดินตามพื้นราบหรือมันบอกว่าเดินตามถนนเดินตามอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่บอกว่าเป็นถนนชันหรือถนนอะไรก็ถือว่าเป็นถนนพื้นราบ เนี่ยเดินถอยหลังอย่างเงี้ยก็ถือว่าเดินบนพื้นราบที่ดูรูปรถข้างล่างนะครับ เห็นไหมว่าออกแรงยกขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไปอย่างนี้ทำมุมเท่าไหร่ครับ90องศา แบบนี้ก็ไม่เกิดงานเช่นเดียวกันอย่างเช่นเราถือของแล้วก็ยืนอยู่นิ่งๆสัก5ชั่วโมง แบบนี้ก็ไม่เกิดงาน นะครับ คือเราออกแรงกระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุมันไม่เคลื่อนที่อันนั้นมันไม่เกิดงานอยู่แล้วมันมีอันนี้ที่เราต้องพิจารณาว่าเกิดงานไม่เกิดงาน กรณีตัวอย่างที่ไม่เกิดงานเช่น แบกข้าวสารเดินบนพื้นราบ อย่างนี้ก็ไม่เกิดงาน หิ้วปิ่นโตเดินบนพื้นราบอย่างนี้ก็ไม่เกิดงานเช่นเดียวกันนะครับ โอเคเราดูออกละเกิดงานไม่เกิดงานน่าจะได้อยู่ ทีนี้ข้อเขียนมาดูนะครับ ในลักษณะข้อเขียนเนี่ยเราต้องแสดงวิธีทำ นะให้ถูกต้องมีทั้งหมด4ข้อด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องโมเมนต์นะครับลักษณะโจทย์ก็จะเป็นแบบนี้นะคล้ายๆกันเลยนะครับดูว่าคานยาวทั้งหมด8เมตรนะครับมันก็จะมีจุดหมุนอยู่ตรงนี้ จุดหมุน ทีนี้มีวัตถุห้อยอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ20 นิวตันแล้วก็มี ขวามือนี่คือไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยจะให้หาไอ้20 นิวตันเนี่ยวางห้อยห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่ครับ5 เมตร แล้วไอ้ที่น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้นี่ห่างจากจุดหมุน3 เมตรนะครับวิธีทำก็คือ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ก็ตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาแสดงวิธีทำ ดูนะวิธีทำ ก็เขียนไว้เลยครับ m ทวน เท่ากับอะไรครับ m ตาม ตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ f คูณ l วงเล็บทวน เท่ากับ f คูณ l วงเล็บอะไรครับตาม หลังจากนั้นเราก็แทนค่าไปเลยฝั่งนี้ก็จะมี20คูณเท่าไหร่ครับ คูณเท่าไหร่เร็ว20คูณ5นะครับ เท่ากับฝั่งนี้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่ากี่นิวตันก็ติดไว้เลยนะครับติดเป็นตัว F ไว้ คูณเท่าไหร่คูณ3นี่เป็นตัวอย่างตัวเลขเหมือนจะไม่ลงตัวเลย20คูณ5เป็นเท่าไหร่20คูณ5เป็น เดี๋ยวเรามาเขียนต่อตรงนี้นะ20คูณ5เป็น100นะครับเท่ากับ F คูณ3เขียนไว้อย่างนี้ก่อน ทีนี้3กับ F มันทำอะไรกันอยู่ครับมันคูณกันอยู่ใช่ไหมเราก็ย้ายไปหารครับ F ก็จะเท่ากับ100หารด้วยเท่าไหร่หารด้วย3 100หาร3 F เท่ากับ นี้ไม่ลงตัวนะครับ 33.33 นิวตัน เสร็จแล้วนะครับตอบแค่นี้เองนะครับ อ้าวมาดูข้อเขียนต่อไอ้ข้อต่อไปอันนี้จะเป็นเรื่อง อัตราเร็วความเร็วนะครับแต่เราต้องมีพื้นฐานเรื่องระยะทางและการกระจัดเขาบอกว่า จากจุด A เนี่ยไปจุด B นะครับแล้วก็จะไปจุด C นะ A ไป B ไป C A ไป B 4 เมตร B ไป C 3 เมตร นะครับใช้เวลาทั้งหมด2วินาทีนี่ สิ่งที่ต้องคำนึงคือตรงนี้ครับ ถ้าให้เวลาเป็นวินาทีก็เอาไปแทนค่าได้เลยนะแต่ถ้าให้เป็นนาทีก่อน เราจะต้องเปลี่ยนเวลาจากนาทีเป็นวินาทีให้เรียบร้อย นะเป็นวินาทีโดย1นาที มี60วินาทีโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดู ระยะทางเอาเขียนแบบนี้ก่อน เราหาการกระจัดรอเลยระยะทางคือ7เมตรแน่นอนเขียนตรงนี้นะ ระยะทางเท่ากับ7เมตร ตรงนี้นะครับ การกระจัดเท่าไหร่ครับ การกระจัดอันนี้ยังไม่รู้ครับลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายนี่อันนี้เหมือนเคยพาหาหลายรอบแล้ว ตรงนี้4เมตรตรงนี้3เมตรนะครับตรงนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเราต้องใช้ทฤษฎีปีทาโกรัสนะปีทาโกรัสในนี้ต้องแสดงให้เห็นด้วยนะครับก็คือ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวกด้วย b กำลัง2เมื่อ c คือด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านนี้แหละ นะสีเขียวๆที่เราให้หา ที่เหลือเราให้อันไหนเป็น A หรือ B ก็ได้นะครับแล้วแต่เรา สมมุติว่า c กำลัง2เท่ากับตรงนี้เป็น A นะตรงนี้เป็น B c กำลัง2บวกด้วย3กำลัง2ครับ c กำลัง2เป็นเท่าไหร่อย่าเป็น8นะครับ c กำลัง2คือ4คูณกัน2ครั้งเท่ากับ16บวก3กำลัง2ก็คือ3 3 9นะไม่ใช่3คูณ2นะครับ16บวก9เป็นเท่าไหร่16บวก9เป็น25ครับเอา c กำลัง2เท่ากับ25ล้นมาตรงนี้นะ c ตัวเดียวเท่ากับอะไรเท่ากับ5ครับผม แสดงว่า c เท่ากับ5เมตรได้แล้วตรงนี้5เมตรนะครับอันนี้เดี๋ยวจะลบออก โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เราจะหาอัตราเร็ว ดู อัตราเร็วคือระยะทางส่วนอะไร เวลานะครับระยะทางส่วนเวลาระยะทางเราหามาแล้วได้เท่าไหร่7เมตรปึ๊บ ก็3บวก4ง่ายๆส่วนด้วยเวลา2วินาทีก็แทนไปเลย ดูดีๆนะครับเวลาให้เป็นวินาทีหรือนาที7หาร2ได้ 3.5 เอาแทนไป 3.5 เมตรต่อวินาทีโอเคเสร็จแล้ว1อัน แต่ตัวเลขในข้อสอบน่าจะลงตัวดีนะครับ ต่อไปความเร็วครับความเร็วเท่ากับ การกระจัด หารด้วยอะไรครับหารด้วยเวลา การกระจัดเท่าไหร่หาแล้วเมื่อกี้5เมตรนะ ก็5เมตรส่วนด้วยเวลาเท่าไหร่เวลาคือ2วิ5หาร2ได้ 2.5 ครับตอบ 2.5 เมตรต่อวินาที สำคัญคือการกระจัดต้องระบุทิศ นี่ระบุทิศความเร็วก็ต้องระบุทิศตามไปด้วยทีนี้มันมีทิศไปทางไหนเนี่ยมันมีทิศไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเนี่ยอันนี้คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีทิศ ตะวันออก เฉียงอะไรครับเฉียงใต้นี่ใครไม่ระบุ ทิศทางก็จะโดนหักคะแนนไปด้วยอ่ะโอเคต่อไป อันนี้จะเป็นเรื่องงาน เป็น เขาเรียกว่าข้อสอบข้อเขียนเรื่องงานนะครับ เรื่องงานก็ออกแรงลากวัตถุด้วยแรงเท่าไหร่50นิวตันอันนี้คือ F เนาะโอเคได้ระยะทางเท่าไหร่8เมตรระยะทาง S W เท่ากับ F คูณกับเท่าไหร่ครับคูณกับ S โอ้โหเรื่องนี้ง่ายมากเลย F คือ50 S คือกี่เมตร8เมตร58เท่าไหร่40 400นะ5คูณ8เป็น40เติม0ไปตัวหนึ่งเป็น400 400จูล แล้วเสร็จแล้ว โอเคต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ออกแรงลากวัตถุด้วยแรงเท่าไหร่200นิวตันวัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ครับ5เมตรภายในเวลาเท่าไหร่20วินาทีจงหากำลัง อ่ะกำลังคือ P เนาะ P เท่ากับ W ส่วน T โอเคอันนี้คือสูตรเริ่มต้น เท่ากับ F คูณ S ส่วน T โอเคเราจะใช้สูตรนี้นะครับ P เท่ากับ F คูณ S ส่วน T มาดู P เท่ากับ F เท่าไหร่ครับออกแรงเท่าไหร่200คูณ S S คือระยะทางกี่เมตร5เมตรหารด้วยเวลาดูดีๆนะครับอันนี้มันให้เวลามาเป็น20วินาที ถ้าเป็นวินาทีแล้วเราก็แทนได้เลยแต่ถ้ามันยังไม่เป็นวินาทีให้เราเปลี่ยนให้เป็นวินาทีก่อนเช่นมันอาจจะบอกมาเป็นนาทีมานะครับบอกมาเป็นนาทีเราก็แทนอันนี้มันบอกเป็นวิเราแทนได้เลย200คูณ5เป็น 1,100 เป็น 1,100นะครับ หารด้วย20 0ตัดเป็นตัวหนึ่ง100หาร2ได้50เสร็จแล้ว นะครับ50วัตต์นะกำลังมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ50วัตต์ตอบ50วัตต์ อ่ะโอเคนะครับ จบแล้ว นี่คือการติวสอบนะครับช่วงปลายภาคเรียนที่2นะครับของม.2 ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบแล้วก็ทำให้ได้คะแนนเยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ